ยินดีนะคะกับทั้งสองสาวค่ะ เรียกว่ามาแรงทั้งคู่นะคะ นับว่าเป็นข่าวดีค่ะ ต้อนรับโซโล่นะคะของโรเซ่ค่ะ เรียกว่ามาปุ๊บนะคะ ยอดผู้ติดตามใน IG ของเธอค่ะ ก็แตะทะลุนะคะ 35 ล้าน follower ปั๊บกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีค่ะกับโรเซ่ด้วยนะคะ รอฟังผลงานเพลงใหม่ของเธอนะคะ อย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่พี่ซูของเรานะคะ ก็ฮอตประหลอดแตกเหมือนกันนะ ไม่แพ้กันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ งานก็รุมค่ะ งานซ้อมคอนเสิร์ตก็แน่นนะคะ ถ่ายละครอีกด้วยนะคะ แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ ไหนจะโดนน้องเล็กอย่างลิซ่าแกล้งนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ พี่ซูของเราค่ะ ก็มียอดผู้ติดตามใน IG นะคะ ก็แตะทะลุ 35 ล้าน follower ไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ซูของเราด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ ก็ขอแซงนะคะ น้องแชงไปสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ประมาณ 10,000 follower นะคะ และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ยอดผู้ติดตาม IG ของทั้ง 4 สาวนะคะ มากที่สุดตอนนี้นะคะ ก็คือลิซ่าค่ะ อัปเดตล่าสุดก็ 45 ล้าน6แสนกว่านะคะ ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ค่ะ ก็เป็นของเจนนี่นะคะ 38 ล้าน7แสนกว่าค่ะ ส่วนของพี่ซูนะคะ ก็แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 นะคะ ด้วยยอดผู้ติดตามค่ะ 35 ล้าน25,000 กว่า follower นะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะ อยู่ที่ 35 ล้านนะคะ 14,000 กว่า follower นะคะ เรียกว่าหลังจากเปิดตัวโซโล่มาปุ๊บนะคะ ก็พอดิบพอดีเลยค่ะ ยอดผู้ติดตามของโรเซ่ก็แตะทะลุ 35 ล้าน follower ไปแล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ให้กับพวกเธอด้วยนะคะ และนี่ก็คือยอดผู้ติดตาม IG ค่ะ ของไอดอล K-POP เกาหลีนะคะ ที่มากที่สุดในขณะนี้ค่ะ ก็ตกเป็นของ4สาว blackpink นะคะ ยึดหัวหาดทั้ง 4 คนเลยค่ะ ก็สามารถนะคะ ลงมาร่วมแสดงความยินดีให้กับพวกเธอได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า